พี่น้องเอ๋ย ฮีตอีสานก่อนเข้าปรางเก่านานมาดน มรดกคนอีสานสืบตำนานเอาไว้ ให้มาฟังลำลองเสียงพิณแคนทำนองม่วน หันมาซอยกันส่วนอย่าเพม้างดอกห่างไล่ แม่นสิอยู่ไกลบ้านเขตป่าภูเขาเขียว แม่นสิเนาในเมืองต่างแดนก็คือดาม ให้ประสานใจรวมในใจให้ฮักฮอเด้หนอ เสียงแคนพอดังจนจนให้วนเกี่ยวมาแอวลำ วัฒนธรรมบ่สูญสิ้นประเพณีบ่หนีห่าง คำโบราณเพิ่นกล่าวอ้างสืบสร้างไว้เป็นนอแนวแน่เด้อ พอเมื่อแสงสูนขึ้นสุริโยแจ้งส่องใบตองตองแสงทองเหลื่อมอารามตา สีเขียวแหล่แซมเหลืองอองตอง ยามเมื่อลมผ่านตองใบโยนสั่นไหว ฝูงหมู่ดวงดอกไม้สีใสสดชื่น หื่นหื่นหอมหอมยั่วหมู่แมลง แมงตอมต้องหวังซ่อนซ่อนกลิ่น หมู่แมลงผู้เพิ่งดอมดมดูดเกสรสายตาซ่อนลงพื้นเลิ่งลื่นซืนกระจะ เจ้าดาราโพพลซ่อนขึ้นโพบานงามตะการตาตองไม้ปองเอื้อมมือใส ว่าอยากเด็ดดวงดอกไม้เมื่อถวายให้พระบูชาแท้เด ผู้ฟังเอ๋ย ดินตุ่มน้ำน้ำซุ่มธุลีดิน แนวคู่คล้องขั้นทดยอดย่อใบหญ้า สัตว์สาน้อยซุ่มซ้อออังจอแจกบเขียดห้องดังก้องกลมดง ดินตุ่มน้ำคือหักสามขี้ห่อฐานหับกอกุมกันไว้ ในความหนาหนักแน่นหนักเบาบ่ได้หวาอดสาทนอดสาสางสามขี้ตุ่มตอย่อยกสู้กันไว้บ่มีให้ต่ำลง น้ำซุ่มพื้นเสมอหนึ่งความอาศัยน้ำใจจงจิตสูงแบ่งปันฉันเพื่อน มีหยังให้ปันกันถ้วนทีบ่คิดที่ลักเลี้ยวหลงโลภแต่เจ้าของ แนวคู่คล้องคือศีลตั้งกันแบ่งความดีเป็นแดนจดเขตแนวคล้องเข้า ให้เฮาปิดควงกันทางอบายฝ่ายต่ำนำคำสอนพ่อพระเจ้า ปิดกั้นสิ่งบ่ดีผู้ฟังเอ๋ย อรุณแยงแสงขึ้นฟ้าบอกสัญญาว่ามื้อใหม่บอกคุณตาคุณยายรวมไปถึงแม่ป้าอาวอาและหนุ่มสาว ว่าฟ้าฟ้าวลุกเด้อซุมเจ้าการงานรอเฮาอยู่อย่าสิคดขี้คูนอนกองก้นใส่ตะเว็น บัดนี้เป็นเวลาเช้าจิตใจเฮาให้ใสผ่องซ้ายมือสองเชิญพี่น้องตักบาตรตืมบุญ คันว่าสุนทานแล้วจิตใจสิใสผ่อง สิเป็นเครือของน้อง จองเจ้าขึ้นสวรรค์พุ่นได้ พี่น้องเอ๋ย ลงทงดงแดนดาวดอนป่าหน้าสวน หลิวความสดใสงามอ่อนลมเย็นเนื้อ ทั้งหอมดินละอองเอาฝนห้ำดินไหมห้วมผสมกินดอกไม้ในต้นอ่อนละลวย ยืนใจกวยกกไม้ต้นเก่ามันป่ามาล่าเคยดวงดกหุงงามยามแลง แย่งบ่เห็นมาลาซ่อนขุล่าต้นงามันป่าขุลวงต้นลงพื้นใส่ขี้ดิน ลงเหยียบดินเดินดันลัดธงลงดอน ดอนแดนดินดอกกระเจียวบานซ่อนมีตั้งเห็ดขอนขึ้นจูมจีดอกอ่อนตาอ่อนซ่อนแท้ๆเดนอทานทานผู้ฟัง พ่อเก็บเห็ดกระเจียวแล้วลัดธงลงหนองแนมเห็นปูปลาหอยมวนงั่นอยู่ในน้ำจับสวิงตักซ่อนสองที่กะแกงอิ่มหรือสิเอาะออมต้มตามแท้แต่กระทำนำทางเลียบหิมป่าแคมดงลงอุ้มหนาป่ามั่นพ่วมยอดจากมันแซงมันน้ำค้อนหาหาบกะตา สุกอุลาแท้ๆเมืองบ้านทินอีสานเฮานี่แหล้ว เพิ่นว่าต้นกำเนิดแหล่งน้ำเกิดจากป่าดงหนาต้นกำเนิดกระแสธรรมท่าล่าแม่นพระทรงไว้ สัตว์ได้อาศัยสนไพศาลสืบเผ่าพันธุ์พงแหลโลกจักเย็นอยู่ย้อนสังโฆเจ้าแผ่พระธรรม ยามได้สงหักยังอยู่ยังเคียงคู่อรัญญาแต่กิ่งสายธาราแปวปองกระแสน้ำอาศัยรุกโขดาวภาวนาเพียรพำประกาศธรรมพระเจ้ายามนั้นโลกซุ่มเย็น มีแต่ดินบ่มีไม้ดินสิไงเป็นผงดงบ่มีดอนบังสิเกิดเป็นทะเลแล้ง สายทาราสิเขินแห่งแสงสุรีสิฮ้อนจีซีวิสัตซ้ำเสือสิสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ พี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าเก้าสีแลงสิบสีแลงเพียรภายภาคภูมิสถานพุ่นเด้อ อันนำใจคนอีสานเฮาอย่าสู่มีวันแลง ให้ฮักแพงพงเสือเครือเดียวอย่าหลุดลากันถอน กูหน้าผองพี่น้องให้เพียรส่วนซอยกันอายน้องเอ๋ย อย่าได้หมางเหมือนหายอีสานคำน้ำขอดแองขอดก็ขอให้ขอดแต่อุแองน้ำใจเจ้าอย่าขอดนำ อีสานคำเฮาแห่งให้โฮมเฮาแตงอีสานเฮาแห่งแรงโฮมแห่งปลอมซอยกัน ให้เจ้ามามาถอนอีสานคำมาโฮมพวกเฮาเด้อ เซิ้นเจ้ามาเนียงคันอีสานปั่นซอยกัน อันแนวน้ำข้าวเหนียวนั้นให้คือตังกับขี้สูตรปั้นให้แข็งแก่นไว้ปานนั่นจังเผื่อพอ อย่าได้ไล่ลืมกำอีสานคำกำบ้านเก่าเฮาเด้อ เสียงแค้นดังอิงอ้อยอ้อยเจ้าให้ตาวเมื่อ เหลือแห้งเพิ่นผ้าสางปลุกปั่นอีสานเขียว เหลือแห้งโขงชี้มูลเพิ่นได้โฮมทึนสร้าง เซิ้นเจ้าเมื่อยามบานอีสานเฮาเขียวแล้วบ่ อย่าได้เขียวตั้งแต่ความปากเว้า บัดใจเจ้าผัดตาวเข้มเด้น้อ